สวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮงครับพี่น้อง มื้อนี้ครับบ่าวต้นสิพาพี่น้องมาเว้าเรื่อง ไวรัสพริก ใบเหลืองใบด่างเด้อครับเด้อ สำหรับพี่น้องที่ พบพ้อปัญหาเกี่ยวกับบักพริกเป็นใบด่างนะครับ หาวิธีแก้ไขอยู่นะครับ ว่าสิแก้ไขแบบใด มารักษาได้บ่ว่าซั่นนะครับ สาเหตุของ พริกใบด่าง เราต้องมารู้จัก สาเหตุมันก่อนนะครับ พาหนะที่นำพา เฮ็ดให้บักพริกเราเป็นใบด่างนะครับ วีขาวครับพี่น้อง แล้วก็เพลี้ยตัวอ่อน จำพวกไรแดงไรขาวนี่แหละครับ เพิ่นสิมาเกาะกิน ยอดอ่อน ใบอ่อนของบักพริกนะครับ แล้วก็เฮ็ดให้บักพริกเรานี่ ใบ ค่อยๆ เปลี่ยนไปจากสีเขียว ค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นใบสีขาวสีเหลืองนะครับ สลับเขียว ซึ่งเอิ้นกันง่ายๆว่าใบด่างนั่นแหละครับ จากน้อยๆมันก็มาเป็นแห้งๆนะครับ หลังจากนั้น ถ้าเราบ่ได้รักษาเด้นะครับ ถ้าเรารักษาบ่ได้หรือว่า ฉีดพ่นพวกสาร บ่ถูก นะครับ แมงมันบ่ตาย ใบด่าง มันก็สิกลายไปเป็นไวรัสพริกนะครับ ซึ่งไวรัสพริกนี่ ถ้ามันเป็นหลายๆแล้วเป็นแห้งๆวิธีการรักษา มันก็ยากยากนะครับ แต่ถ้าว่า เป็นน้อยๆหาแต่เป็นนี่ ยังบ่จักก่อเป็นยังบ่หลาย มันก็มีวิธีรักษา ก็พอได้นะครับ สำหรับ จำพวก วีขาวนะครับ พวกเพลี้ยตัวอ่อนต่างๆนี่ ส่วนมากนะครับ แมงจำพวกนี้มันจะมากิน อยู่ใต้ใบนะครับ เวลาเราฉีดยา มันก็ยากนะครับมันก็บ่ค่อยได้ถูกใต้ใบ เพราะว่าการที่จะฉีดใต้ใบมันก็บ่แม่นของง่ายนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องฉีดให้มันได้เด้อครับเด้อเราต้องฉีดยา พ่นสาร ให้มันได้ใต้ใบให้มันถูกโตมันนำนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ มันสิบ่ตายนะครับมันสิบ่หนี ในการฉีดพ่นนี่ ในช่วงที่เราพบพ้อทีแรก ถ้ามันหลายเด้นะครับถ้ามันเป็นหลายนี่ เราบ่ต้องท่าว่าเจ็ดมื้อที่เอ่อฉีดเทื่อหนึ่งหรอกนะครับ สามมื้อสี่มื้อฉีดโลดครับ พ่นได้คือกันนะครับ บ่เป็นหยัง สามถึงสี่เทื่อนี่ อาการก็สิเริ่มดีขึ้นนะครับ แต่ว่า ถ้ามันเป็นแรงแล้วนะครับ มันเป็นเขาเอิ้นว่าขั้นสุดท้ายแล้วนี่ รักษายากครับพี่น้อง เพราะว่ายาที่สิมารักษานะครับที่มาฉีด พ่นกำจัดไวรัส พริกโดยตรงยังบ่มีครับพี่น้อง นะครับเด้อ อย่าเพิ่งไปหลงเชื่อผู้ที่โฆษณาขายนะครับยังบ่มีครับพี่น้อง ทำได้ด้วยการ ป้องกันนะครับ พวก เพลี้ยพวกแมลงที่เป็นพาหนะนำพาซึ่ง ไวรัสนะครับเด้อ นะครับ สารที่ใช้ฉีดพ่นก็คือสารที่ฉีดพ่นพวกเพลี้ยพวกแมลงต่างๆที่เราใช้ในสวนนะครับ ผมสิยกตัวอย่างเช่นที่ผมใช้ในสวนนะครับ สารอิมิดาโคลพริดนะครับเป็นชื่อสามัญนะครับเด้อพี่น้องนะครับ ฟิโพรนิลนะครับ แล้วก็อะบาเมกตินนะครับ จำพวกนี้นะครับ ให้พี่น้อง เอามาฉีดพ่นนะครับ เป็นชื่อของสามัญนะครับเด้อนะครับชื่อสามัญทางยานะครับ ฟิโพรนิลนะครับ จำพวกอิมิดาโคลพริดนะครับอะซีทามิพริด นะครับพี่น้อง สารจำพวกนี้นะครับแล้วก็ อะบาเมกตินนะครับ ให้พี่น้องไปเลือกซื้อมาฉีดพ่นเพื่อที่จะกำจัด พวกเพลี้ยตัวอ่อนพวกเพลี้ยไฟไรแดงพวกหนอนต่างๆนะครับ บักพริกเฮาสิได้บ่เป็นไวรัสพริกเด้อครับเด้อ ก็อย่าฟ้าวไปหลงเชื่อนะครับสำหรับผู้ที่มาเสนอ ขายยาต้านไวรัสนะครับ บ่มีครับพี่น้องในทางวิชาการเพิ่น นะครับ เกี่ยวกับ โรคของพืชเกี่ยวกับไวรัสนะครับ ยังบ่มียาต้านไวรัสหรือว่ายากำจัดไวรัสโดยตรงเด้อครับเด้อ พี่น้องนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับที่มีปัญหา เกี่ยวกับ พืชผักทางการเกษตรนะครับเกี่ยวกับพวกปุ๋ยพวกแมงต่างๆ วิธีการใส่ยาใส่ปุ๋ยนะครับ หรือว่ามีข้อเสนอแนะนะครับวิธีการรักษาโรคไวรัสพริก วิธีการรักษา พวกเพลี้ยต่างๆกำจัดเพลี้ยกำจัดแมงต่างๆนะครับ ให้กับทางช่องบ่าวต้น ฝากคำถามไว้ที่ใต้คลิปนะครับเด้อ มีเวลาผมก็สิเข้ามาเบิ่งนะครับ หรือสงสัยเกี่ยวกับการใส่ยานะครับใส่สารต่างๆนี่นะครับ ก็สอบเอ่อฝากคำถามไว้ที่ใต้คลิปนะครับ มีเวลาผมก็สิเข้ามาเบิ่งมาตอบให้พี่น้อง ที่ถามเอาไว้เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาเว้าเฉพาะเรื่อง ใบด่าง ไวรัสพริกนะครับ ว่ามันเกิดมาจากสาเหตุหยัง นะครับ มันเป็นมาแนวใดมันจั่งมาเป็น ใบด่าง แล้วมันจั่งมาเป็นไวรัสพริกนะครับ ผมก็มาสรุปให้พี่น้องได้ฟังนะครับ อีกรอบหนึ่งก็คือว่าสาเหตุมันก็มาจากนี่แหละครับ สาเหตุหลักเลยนะครับมาจาก วีขาว เพลี้ยตัวอ่อนนะครับเพลี้ยตัวอ่อนก็มีพวก ไรขาวไรแดงนี่แหละครับ นี่สาเหตุ หลักๆที่เฮ็ดให้ใบ บักพริกเป็นใบด่างใบเหลืองได้นะครับแล้วก็ กลายมาเป็นไวรัสพริกนะครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่ สงสัยนะครับ แล้วส่วนอื่นเด้เป็นได้บ่นะครับอย่างอื่นเด้ ดินเด้เป็นได้บ่ก็เป็นได้คือกันนะครับ ดิน เชื้อราในดินนะครับเชื้อแบคทีเรีย โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนนี่นะครับเชื้อราเชื้อแบคทีเรียนะครับแต่ส่วนมากแล้วนี่พวกเชื้อเหล่านี้นะครับ สิไปเฮ็ดให้บักพริกเฮานี่ จำพวก โรคโคนเน่า รากเน่านะครับ นี่ พวกเชื้อราพวกแบคทีเรียนะครับ โรคพวกนี้มันจะมาในหน้าฝนนะครับ ซึ่งก็ บ่ค่อยได้ส่งผลไปถึง พวกใบพวกยอดพอปานใดนะครับ พวกเชื้อราเชื้อแบคทีเรียนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ มันสิอยู่เฉพาะช่วงดินนะครับ โคนเน่ารากเน่าครับพวกนี้นะครับ ก็แก้ได้ด้วยการใช้จำพวก ปูนขาวพวก สารเมทาเล็กซิลนะครับ จำพวก สารพวกนี้นะครับ มาโรยที่โคนต้นหรือว่ามาฉีดมาพ่นให้เพิ่นนะครับ เพื่อป้องกันโรคโคนเน่ารากเน่านะครับ แต่สำหรับสารที่เกี่ยวกับ เอ่อแมลงที่เกี่ยวกับไวรัส ก็คือที่ผมบอกมานะครับวีขาวเพลี้ยตัวอ่อนนะครับไรขาวไรแดงครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ แค่นี้ครับพี่น้องมื้อหน้าพบกันใหม่ครับอยู่ดีมีแรงครับพี่น้องสวัสดีครับ